นายวรวุฒิ เดชอุดมวรกุล อายุ สี่สิบ ปี อายุราชการ สิบหก ปี วุฒิการศึกษามหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโป่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า ในอันดับคศสาม เงินเดือน สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เกษียณอายุราชการวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ไม่มีวันลา สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม การประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนในสภาวะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสบคอย่างเคร่งครัด ในช่วงเปิดเรียนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน โรงเรียนได้ดำเนินการในการเฝ้าระวัง มีการคัดกรอง ตรวจ เอ ที เค วัดอุณหภูมิ รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ทวีความรุนแรงและลอกใหม่ มีการบริหารจัดการประเมินความเสี่ยงของการแพร่ระบาดแบบวันต่อวัน โดยมีเครือข่ายอสมได้ประสานความร่วมมือกันด้วยดี ประกอบกับโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ระดับชั้นประถมวัย และการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมรับการสอนแบบออนไลน์ ครูประจำชั้นได้นำใบงาน ใบความรู้ส่งที่บ้าน มีการกำกับติดตาม นิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งนิเทศทำความเข้าใจในการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพ การจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ความสำคัญในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ นำกระบวนทัศน์ทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า เป็นแนวทางในการทำงานร่วมกัน รวมถึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ภายใต้กรอบการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ โมเดล โดยใช้สโลแกนว่า โรงเรียนบ้านวังโป่ง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เรารู้หน้าที่ เราจะพัฒนาคุณภาพด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการวางแผนพัฒนาและกำหนดเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการพัฒนาคุณภาพ ประเมินความก้าวหน้าในการพัฒนากับเป้าหมายที่กำหนด นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาและกำหนดทิศทางการพัฒนา จัดการเรียนรู้ภายใต้รูปแบบการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ โมเดล ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและการพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนด้านวิชาการ การระดมทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานและเผยแพร่ผลการดำเนินงานให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้รับการอบรมพัฒนาศึกษาดูงาน หรือศึกษาค้นคว้าการบริหารแบบมีส่วนร่วม ที่โรงเรียนเป็นฐาน ให้มีสมรรถนะด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะ ส่งผลดีต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลงานอื่นๆที่ประสบผลสำเร็จ การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม ระดมทรัพยากร ทุน ในการจัดสร้างอาคารโดม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และใช้พื้นที่ในการใช้สอยให้เกิดประโยชน์ ได้มีการซ่อมแซมอาคารสถานที่ต่างๆ เช่น อาคารอนุบาล ได้มีการซ่อมแซมหลังคา ฝ้า เพดาน จากการชำรุดทรุดโทรมของอาคาร ให้มีความแข็งแรงคงทนและปลอดภัยยิ่งขึ้น ปรับภูมิทัศน์ทาสีโรงอาหาร จัดทำโต๊ะอาหารใหม่ ให้เพียงพอกับจำนวนผู้เรียน และมีมาตรฐาน ถูกสุขอนามัย ได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานที่ชั้นล่าง เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา โดยปรับพื้นเป็นปูนซีเมนต์ให้เป็นลานธรรมหรือลานอเนกประสงค์ จัดทำห้องประชุมเล็ก เพื่อรองรับการประชุมกลุ่มย่อยจากบุคลากรภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมถึงได้สร้างและปรับปรุงห้องน้ำครู เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรในโรงเรียน อันเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพอย่างยั่งยืน ตามหลักโรงเรียนบ้านวังโป่ง น่ารู้ น่าอยู่ และน่าเรียน